สวัสดีครับวันนี้ครูก้องมาอีกแล้วครับกับสอนวุ้นนะครับวันนี้เราจะสอนเป็นคลิปหมูน้อยนะครับนี่ครับตัวนี้เลยพิมพ์ตัวนี้นะครับเป็นพิมพ์หมูจะเป็นขนาด3เซนตัวนี้นะครับนี่เลยจะมีทั้งหมด12ช่อง16ช่องนะครับก็วิธีการก็เหมือนเดิมครับเอาวุ้นกะทิมานะครับวุ้นกะทิเสร็จแล้วก็แบ่งก็คือวิธีการหยอดหมูก็คือเราจะหยอดที่ตานะครับจะหยอดที่ตาเขา2ตา ตาหูแล้วก็จมูกครับ3ส่วนเอาไว้นะตา หูแล้วก็จมูกครับก็ผสมสีชมพูซึ่งหมูทางร้านจะมีอยู่สองหน้าคือจะมีหน้าขาวกับหน้าชมพูครับก็จะทำคล้ายๆกับคิตตี้เลยนะครับโอเคอันนี้มาหยอดกันเลย ฟิงอันนี้ผสมสีชมพูมาเรียบร้อยแล้วก็คือวุ้นกะทิสีขาวแล้วผสมสีชมพูมาครับเราก็เริ่มต้นหยอดเลยนะครับก็ หยอดจมูกหยอดปากหยอดตาวิธีการหยอดตาให้กลมก็คือ นะครับจิ้มไปเลยนะครับมันอาจจะใหญ่บ้างเล็กบ้างครับก็เป็นเรื่องปกติ โอเค นี่ครับ โอเค เห็นไหมเอ่ย นี่ครับตาจิ้มลงไปเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้านข้างนะครับแป๊บหนึ่ง ครับ นี่นะครับ ก็หยอดหู ตาก็จิ้มไปเลยครับเนี่ย นี่ เอาตาก่อนนะกันครับตายาก แต่วุ้นเราจะ แข็งตัวแล้วก็จะหยอดยากครับดังนั้นเราก็ หยอดตาก่อนเลยก็ได้ครับทุกตัวเลย แล้วค่อยไปเก็บรายละเอียดใหญ่ๆเพราะตาจะละเอียดมากครับ โอเคเรียบร้อย หมูครับหยอดตา หยอดจมูกนะครับ เรียบร้อยนะครับก็คือจะหยอด ตาหยอดจมูกแล้วก็หยอดหูนะครับเนี่ย ตึ๊ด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  ส่วนไหนที่ไม่ค่อยเรียบร้อยเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังตอนเขาเซตตัวแล้วนะครับ โอเค การเทหน้าหมูครับเราจะทำหน้าหมูสีขาวกับหน้าหมูสีชมพูก็หยอดไปเลยครับวุ้น ที่กรองเนื้อออกแล้วก็หยอดไปเลยหนึ่ง เลยครับหยอด โอเคก็หยอด เรียบร้อยแล้ว หมูหน้าขาวกับหน้าสีชมพูครับหยอดให้เต็มเลยอย่างที่บอกก็คือหยอดที่ตาก่อนตาจมูกแล้วก็หูเรียบร้อยแล้วก็เอาสีวุ้นเททับครับจะเป็นหน้าขาวกับหน้าสีชมพูครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็สำหรับ ทำฐานของ เป็ดเล็ก โดเรมอนแล้วก็ หมูนะครับหมูเล็กนะครับก็คือมันจะไม่เหมือนกันไอเนี้ยก็คือจะเทเกือบเต็มเลยส่วนคิตตี้กับหมีภูจะเทแค่3/4แต่เนี้ยจะเต็มล้นขึ้นมาสูงกว่าหมีภูกับคิตตี้นิดนึงครับเพราะว่าที่ขึ้นมาเพราะว่า โดเรมอนเป็ดเล็กแล้วก็หมูเนี่ยเขาจะค่อนข้างบางถ้าเราเทฐานต่ำปุ๊บชิ้นงานเราก็จะจมไปหายไปดังนั้นก็ต้องเทให้สูงขึ้นมานิดนึงครับ ของโดเรมอน หมูแล้วก็เป็ดครับ โอเค ก็คือหลักแค่นี้เองครับก็คือว่าถ้าเราหยอดต่ำพวกหมูพวกเป็ดก็จะจมน้ำไปครับนี้เราก็ต้องหยอดสูงขึ้นมานิดนึงครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วครับ โอเค เรียบร้อย วุ้นส่วนฐานของ โดเรมอนเป็ดเล็กแล้วก็ หมูครับผม โอเค คลิปนี้จะเป็นการสอนการประสานวุ้นหมูกันนะครับหมูที่เราหยอดกันไปแล้วนี้มาเก็บรายละเอียดกันนะครับก็วิธีการหยอดก็คือเหมือนเดิมเอาวุ้นกะทิที่กรองแล้วหรือไม่กรองก็ได้ครับแล้วแต่ครับเทไปเลย3ถ้วย4ถ้วย5ถ้วยครับ จากนั้นวิธีก็แกะหมูมาใส่ หมูตัวที่1มาแล้วครับ นี่ครับแกะจึ้ง โอเคเป็นงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับวุ้นลูกหมูครับ หมูหน้าสีขาวกับหมูหน้าสีชมพู เสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาดูความน่ารักของเขานี่เลย บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ